ครับโอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ มิสเตอร์เจ นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ มา สอนนะครับ สอนพร้อมแจกนะครับ แล้วก็แนะนำแอปด้วยนะครับ ก็รวมยอดกันเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ยาวๆนิดนึงนะครับผม ก็โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมจะแจกของ OpenVPN นะครับ เป็นแอปนี้นะ นี่ครับผม ตัวนี้นะครับ OpenVPN นะครับ ผมจะแจกนะครับ สามารถใช้ กับเวอร์ชันเดิมนะครับ ตัวนี้แค่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ แล้วก็จะมาสอนการเปลี่ยน ตัวอักษรของโทรศัพท์นะครับ เปลี่ยนยังไงนะครับ ก็ง่ายๆมากเลยด้วยแอปนี้นะครับ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับผม ก็สำหรับ โอเคนะครับ สอนตัวการเปลี่ยนฟอนต์ก่อนเนาะ หรือการเปลี่ยนตัวอักษรโทรศัพท์นะครับผม โอเคนะครับ ก็คลิกลิงก์นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ผมก็ เป็น ลิงก์นี้เลยนะครับ ผมเป็นแอปนี้เลยนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับผม ก็ดาวน์โหลดมานะครับผม ก็แอปนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ iOS น่าจะใช้ได้เช่นกันเนาะ สำหรับใครที่ใช้ iOS เนาะ ก็โอเคนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ คุณดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็กดเปิดไปเลยนะครับผม นะครับ มาประมาณนี้นะครับ คุณชอบตัวอักษรตัวไหนล่ะ ก็ดาวน์โหลดไปนะครับ มันจะมีมาให้เลือกประมาณนี้เลยนะครับผม ผมดาวน์โหลดไว้ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเชื่อมอินเทอร์เน็ตก่อนสักครู่นะครับ จะไม่เชื่อม จะเชื่อมตัวนี้ดีไหมวะ กำลังสอนฟอนต์อยู่เลย กลัวท่านผู้ชมหลงไม่ใช่อะไรหรอกครับ โอเค เข้าไปเลยแล้วกัน เชื่อมตัวนี้แหละ ง่ายดีนะครับ ก็ ลิงก์ไฟล์อยู่ด้านล่างนะครับ กดมาที่เพิ่มเติมแล้วก็นำเข้านะครับ แล้วก็นำเข้านะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หาไฟล์ส่วนมากท่านผู้ชมจะอยู่ในที่ดาวน์โหลดเนาะ สอนตัวเดิมยังไม่เสร็จเลย มาตัวใหม่แล้ว โอเคนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับผม ใครดูไม่ทันย้อนคลิปเอานะครับ ผมจะ สอนรีบๆนิดนึงนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ปากกาใหญ่เกินไปไหมเนี่ย นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอปรับอะไรนิดนึงก่อน ผมอยากจะใช้ไม่คล่องนะครับ สำหรับแอปนี้ก็ ขออภัยกันด้วยนะครับ ปรับยังไงวะ น่าจะปรับประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นแอปนี้นะไม่ใช่ เป็นไฟล์นี้ อ๋อ สมองจะ error แล้วครับท่านผู้ชมก็ที่จริงน่าจะลง4คลิปนะครับ ผมรวมกันเลย <laughs> ก็ขออภัยนะครับ สำหรับใครที่ งงเนาะโอเคนะครับ ผม ชอบแอบ spoil นะครับ ก็ขออภัยกันด้วยเป็นตัวนี้นะผม ก็โอเคนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ตัวนี้นะครับ แล้วกดตัวนี้นะครับ เนี่ย ทันนะ โอเคก็ใส่ ชื่อผู้ใช้แล้วก็ password นะครับ ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปกดบันทึกใดๆทั้งสิ้นนะครับ หรือ save นะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ของท่านผู้ชมบางคนนะ ก็ไม่ต้องไปกดมันหรอกครับนะครับ มันเชื่อมยากนะครับ จริงๆนะครับผม แล้วก็กดเริ่มไปเลยครับ กดเริ่มเห็นนะ กดใครไม่เห็นไง นะครับ กดเริ่มตัวนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวเอาออกก่อน เนี่ย เอา เนี่ย ตัวนี้นี่เนี่ย เห็นนะ อ่ะ โอเค กดเริ่มไปเลย ก็เชื่อมต่อติดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญ แอปนี้นะครับ หรือ แอปนี้นั่นแหละนะครับ เมื่อมันเชื่อมต่อติดแล้วนะครับ มันสามารถเล่น ROV ได้ด้วยนะครับ ผมขอไม่เข้าไปให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า ใครหลายคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ เชื่อมต่อติดประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ โอเคมาต่อที่ฟอนต์หรือการเปลี่ยนตัวอักษรเราดีกว่านะครับ สำหรับคนที่ขอมานะครับ ผมจะ ชอบมากเลยนะครับ คอมเมนต์ ใครชอบ ใครอยากให้ผมทำอะไรก็ช่วยๆคอมเมนต์มาเนาะ <laughs> โอเค ชอบนอกเรื่องไว้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ จะได้รู้วันนี้แล้วครับ ว่าเปลี่ยนตัวอักษรเครื่องยังไงนะครับ โอเคนะครับ ผม ก่อนเริ่มคลิปนะครับ ผมก็ได้สอนการดาวน์โหลดไปแล้วเนาะ ก็มาต่อกันเลยนะครับผม คือมันต้องใช้เน็ตด้วยในการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ <laughs> เริ่มหัวร้อนแล้ว เริ่มหัวร้อนแล้ว จังหวะนี้นะครับ ขออภัยนะครับ อ่ะ โอเค เข้าแอปไปเลยนะครับ นะครับ คุณชอบตัวไหนนะครับ คุณชอบตัวไหนก็ดาวน์โหลดตัวนั้นไปนะครับ นะครับผม ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมชอบตัวนี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดตัวนี้มานะครับ นะครับ เนี่ย ตัวข้างล่างเพื่อนเลยเนี่ยครับ ผมก็ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็หาว่าผมโกหกอีกนะครับ ผมก็จัดให้อีกตัวเลยแล้วกันนะครับ ผม เอาตัวนี้นะครับ นี่ เอา กดผิดนะครับท่านผู้ชม ขออภัย ขออภัย จะกดเอาปากกาเนี่ย เนี่ย ผมจะจัดตัวนี้ให้เลย ก็นะ ว่ามันใช้งานยังไงเนาะ บางคนอาจจะไม่รู้ไง โอเคนะครับ ก็ เอาตัวใหม่เลยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมดาวน์โหลดแอปปุ๊บปั๊บปุ๊บเข้าตามผมมาแล้วนะครับ ก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับสำหรับคนที่ ไม่ทันใจอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะ นะครับผม คำว่าดาวน์โหลดนะ เห็นนะ โอเคนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับปึ๊บไปเลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ความช้าไวก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเคนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ กดการประยุกต์ใช้นะครับ ตัวเดิมนะครับ เนี่ยนี่ตัวเดิมเลยนะครับผม ประยุกต์ใช้นะครับ โอเคนะครับ กดไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ ตั้งค่าฟอนต์นะครับ โอเคนะครับ ขึ้นประมาณนี้ให้กดตกลงนะเดี๋ยวกดยกเลิกนะ โอเค เมื่อใครไม่เห็นตัวตกลง ให้ใช้แอปใหม่แม่งใช้ดีเว้ย <laughs> โอเค ขออภัยคำหยาบด้วยนะครับ <laughs> คือชอบใช้ปากกานะครับ <laughs> ถ้ามันช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ กดตกลงไปนะครับ ปึ๊บ มันจะเด้งเข้ามาประมาณนี้เลยครับ กดติดตั้งไปครับ อย่าสงสัยนะครับ กดติดตั้งไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มาแจก กี่อย่างแล้วว่าวันนี้ ก็1นะครับ1น่าจะเป็นเร่งสัญญาณนะครับ และ2นะครับ เป็นอะไรวะ เป็นการทำให้โทรศัพท์ลื่นขึ้นนะครับ คือการเคลียร์แรม คือการเร่งโทรศัพท์ให้เราจากแหลกๆนะครับ ไม่ลื่นไหลนะครับ สามารถทำให้ลื่นไหลได้นะครับ ก็ประมาณนั้นเลยเนาะ ก็โอเคนะ นี่ก็เป็นคลิปที่3นะครับ ที่จริงจะมี4คลิปเนาะ ผมจะแยกแจก OpenVPN ต่างหากนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมยังไงล่ะ เวลาผมมันกระชั้นชิดนะครับ คือผมมีเวลาเท่านี้นะครับ ผมคือต้องไปทำการบ้านต่ออีกนะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ทำการแยกคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ อาจจะเข้าใจยากนิดนึงก็ดูซ้ำๆเอาแล้วกันนะครับผม ก็โอเคนะครับ มันจะมาประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวอักษรที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ นี่คือตัวที่ผมใช้ปัจจุบันไง คือกดไปแล้วมันจะไม่เปลี่ยนให้นะครับ คือเราต้องกดเรียบร้อยนะครับ นี่คืออักษรเดิมๆที่อยู่ในเครื่องนะครับ มันจะมี4แบบ4สไตล์เนาะ คือเราเบื่อแล้วไง ก็ปึ๊บมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เลยนะครับผม โอเคครับ เมื่อปรับแต่งเสร็จนะครับ ก็กดเรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าใครสังเกตนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ ข้างบนเนี่ย มันใช้ยากเหลือเกินท่านผู้ชม คือยังไม่ชินไง เอาใหม่นะ เนี่ย ตรงนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนนะครับ สังเกตดีๆนะครับ มันจะเปลี่ยนจากตัวเดิมนะครับ คือมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับ มันจะเปลี่ยนจริงๆนะครับ สังเกตตัวข้างบนเนี่ยนะครับ นะ เนี่ย มันจะเปลี่ยนนะครับ เนี่ย ตรงนี้มันก็เปลี่ยนนะครับ เนี่ย ตรงนี้เนี่ย นะครับ คือการเปลี่ยนตัวอักษรง่ายเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ตัวอักษรจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับผม เนี่ย สังเกตนะครับ คือมันจะเปลี่ยนให้เรา แทบทุกตัวนะครับผม ไม่ได้แทบทุกตัว เปลี่ยนทุกตัวเลยนะครับผม คือใครที่ชอบเปลี่ยนเนาะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับแอปนี้ก็มีหลายตัวเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจจริงๆนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ หรือสอบถามมาที่ไลน์ส่วนตัวผม ผมจะทิ้งไลน์ไว้นะครับ นะครับ มันจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะ มันจะเปลี่ยนนะครับผม โอเคนะครับ ก็มา 2 แอปเลย 2 แอป 2 คลิปตัวอย่างนะครับผม ก็เป็นทั้ง OpenVPN แล้วก็การเปลี่ยนฟอนต์หรือเปลี่ยนโทรศัพท์นะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ เกี่ยวกับแนะนำตัวยังไงนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์เน็ตฟรีหรือ เกม เกมผมมีเกมหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งตัดต่อคลิปเรียบร้อยนะ คือยังไม่อัพลงวันนี้หรอก คือเป็นพรุ่งนี้หรือวันอะไรไปนะครับ ผมก็ได้ เกริ่นก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ก็ ชอบแชร์กันมากๆนะครับ ก็โอเคนะครับ เป็น OpenVPN และการเปลี่ยนตัวอักษรนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขอ spoil หยุดการ spoil ไปเพียงเท่านี้เนาะ โอเคนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมไลค์นะครับ ไลค์สัก1ไลค์โอเคนะครับ 1ไลค์ผมขอ1ไลค์จากทุกคนนะครับ นะ ก็กดให้ผมหน่อยนะครับ ใครที่ติดตามผมมาถึงทุกวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ จะให้ดีต้องพูดคุยกับผมทางคอมเมนต์นะครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมขอ10ไลค์นะครับ10ไลค์บวกนะครับผม บวก10ไลค์เลยนะครับ ขอหน่อยนะครับ สัก10ไลค์บวกนะครับ สำหรับคลิปนี้หรือคลิป ก่อนๆให้ขอให้ทั้ง10ไลค์หน่อยนะครับผม โอเคนะครับ ก็เมื่อกดไลค์กด sub กดอะไรก็กราบจริงๆเลยนะครับสำหรับคนที่กดไลค์นะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นการ spoil ล้วนๆเลยนะครับ <laughs> สำหรับใครที่ใช้ OpenVPN เป็นแล้วนะครับ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดปุ๊บ แล้วก็ใส่รหัสไปก็สามารถเล่นเกมได้ทุกเกมนะครับ เกมออนไลน์นะครับผม ก็ ครับสำหรับใครที่ไม่ใช่ใครที่นะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์นะครับ ผมใส่ใจมากคอมเมนต์เนี่ยชอบมากเลย <laughs> โอเค คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมาว่า พี่สอนวิธีการเปลี่ยนฟอนต์หน่อยนะครับ คือสอนแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้วยแอปนี้เนาะ เนี่ย ก็น่าจะเป็นกันทุกคนนะครับ โอเคนะครับ 10 ไลค์นะครับ อย่าลืม <laughs> คือต้องการไลค์มากเว้ย <laughs> นะครับ 10 ไลค์นะครับ บวก 10 ไลค์แล้วก็1 Subscribe นะครับ นะครับ ขอแค่นี้จากทุกคนนะครับ นะ แค่นี้จริงๆนะครับผม โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็โอเคครับ มาที่ว่าเร็วแล้วก็ยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็ เอ้ย ลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ คือมีคนคอมเมนต์มาเว้ย นะครับผม เฮ้ย เริ่มหัวร้อนแล้วครับ ขออภัยสำหรับคำหยาบด้วยเนาะ มีคนคอมเมนต์มาครับว่า พี่อยู่ม.ไหนนะครับ ซึ่งเป็นปัญหามากเลย พี่ชื่อ J หรือชื่อ M กันแน่นะครับ จะเรียกผม J ก็ไม่ผิดนะครับ จะเรียก J ก็ได้ครับผมนะครับ จะเรียก J ผมก็ไม่ว่านะครับ แต่ชื่อ ยังไงล่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าอีกคลิปหนึ่งนะกลัวคลิปนี้มันยาวนะครับ เรียก M ก็ได้นะครับ M หรือ J นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เรียกได้สองชื่อนะครับ เรียกพี่ J หรือพี่ M ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ชื่อผมก็ได้รู้ไปแล้วเนาะ โอเคนะครับสำหรับชื่อนะ โอเคนะ สำหรับ ประวัติผมนะสำหรับใครที่ถามว่าผมอยู่ม.ไหนนะครับ ผมอยู่ม.5 นะม.5 นะครับม.5/1 นะครับผม นะผมอยู่ม.5/1 นะครับผม นะ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เชื่อนะครับ สามารถไปส่องเฟซได้นะครับ หรืออะไรได้นะครับ คือผมจะไม่ขอเปิด <laughs> อะไรล่ะ Messenger ให้ดูหรอกเนาะ <laughs> ก็ โอเค สอบถามผมมาได้ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอให้ดูเลยนะครับ ผมมีกลุ่มเพื่อนอยู่แล้วนะครับ ก็ผมอยู่ม.5 นะครับผม โอเคนะ อายุ 17 ปีนะครับ ใครเป็น รุ่นพี่ก็ ขอมิสเตอร์เจคนนี้ก็ขอกราบประทานอภัยนะครับ ที่พูดจาไม่สุภาพหรืออะไรล่วงเกินไปเนาะสำหรับใครที่เป็นรุ่นน้องก็ ยังไงล่ะ ก็ให้สิทธิ์ให้เกียรติกันนิดนึงนะครับผม โอเคเนาะ ก็ สำหรับใครที่ถามเข้ามานะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับ ก็ เรียกได้ทั้งสองชื่อทั้ง J และ M นะครับ คือ เดี๋ยวผมจะเล่าอีกทีเกี่ยวกับชื่อนะครับ คือ ผมอยู่ม.5/1 นะครับสำหรับใครที่ ถามว่าผมอายุเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับผมก็ สำหรับใครที่เป็นรุ่นน้อง <laughs> ก็ให้เกียรติกันนิดนึงนะครับผม ก็ คลิปยาวเว้ยนะครับผมหัวร้อนด้วย <laughs> จังหวะนี้ นะครับผม ก็ จะว่าอะไรปะ คือ สุดท้ายนี้ครับผมขอจริงๆเลยนะครับ ให้พูดจาสุภาพด้วยกันหน่อยนะครับ โอเคนะ มีอะไรก็พูดจาสุภาพกันหน่อยนะครับ หน้าตาเราจะได้ยิ้มแย้มแจ่มใสใส่กันนะครับ คือไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ก็อยากให้คนทุกพูดดีๆกันเนาะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สปอยมามากกันแล้วนะครับ คลิปยาว โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับใครที่ชมจนจบคลิปจริงๆนะครับ จบคลิปนี้ก็บายบายเลยครับผม เอา ปิดสิ